น้ำเป็นสิ่งสำคัญที่ชีวิตร่างกายเราขาดไม่ได้ น้ำแห่งชีวิตหรือน้ำฝ่ายจิตวิญญาณก็เป็นสิ่งสำคัญที่ชีวิตจิตวิญญาณของเราขาดไม่ได้เช่นกัน ถ้าเช่นนั้น ในยุคนี้ใครจะประทานน้ำแห่งชีวิตนี้ให้แก่เรา พระคัมภีร์พยากรณ์ว่า พระวิญญาณและเจ้าสาวจะเป็นผู้ประทานน้ำแห่งชีวิต พระวิญญาณและเจ้าสาวตรัสว่า เชิญมาเถิด และให้ผู้ที่ได้ยินคำกล่าวว่า เชิญมาเถิด และให้ผู้ที่กระหายเข้ามา ผู้ใดมีใจปรารถนา ก็ให้ผู้นั้นมารับน้ำแห่งชีวิต โดยไม่ต้องเสียอะไรเลย พระวิญญาณและเจ้าสาวที่ประทานน้ำแห่งชีวิตให้แก่เราในยุคนี้คือใคร พระวิญญาณคือพระเจ้าพระบิดา ถ้าเช่นนั้น เจ้าสาวที่ปรากฏมาพร้อมกับพระวิญญาณ และประทานน้ำแห่งชีวิตให้แก่เรานั้นคือใคร เชิญมานี่เถิด ข้าพเจ้าจะให้ท่านดูเจ้าสาวที่เป็นมเหสีของพระเมษโปดก และได้สำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นนครบริสุทธิ์ คือเยรูซาเล็ม ซึ่งกำลังลอยลงมาจากสวรรค์และจากพระเจ้า พระคัมภีร์สอนเราว่า เจ้าสาวในที่นี้ คือเยรูซาเล็มแห่งสวรรค์ มเหสีของพระเมษโปดก เยรูซาเล็มแห่งสวรรค์หมายถึงใคร แต่ว่าเยรูซาเล็มซึ่งอยู่เบื้องบนนั้น เป็นไทเป็นมารดาของเราทั้งหลาย เยรูซาเล็มแห่งสวรรค์ คือพระมารดาของเราทั้งหลาย พูดอีกอย่างคือ พระเจ้าพระมารดาทรงปรากฏมาเป็นเจ้าสาวของพระวิญญาณในยุคนี้ ฉะนั้น ในยุคนี้ เพื่อที่เราจะได้รับพระพรน้ำแห่งชีวิต เราจะต้องต้อนรับพระบิดาและพระมารดา ผู้ทรงปรากฏมาเป็นพระวิญญาณและเจ้าสาว